มันนอนซุกอยู่แบบนี้น่าจะหลับอย่างสบายใจเฉิบคุณผู้ชมหมามันยังรู้สึกเลยว่าพื้นถนนข้างล่างมันร้อนอีตัวหนอนมันอมความร้อน
อืม ครับ
มันเลยขึ้นไปนอนลอยตัวอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรโชกหรือคาน
เออ คือเหมือนกับแท่นรองเครื่องอะ
ของรถทีนี้เจ้าหน้าที่มาถึงเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนอนตรงพื้นปูนร้อนๆนี่แหละค่ะ
เออ
<laughs> เพื่อเข้าไปเอาหมาตัวนี้ออกมาแต่มันขู่มันกัดตอนแรกกู้ภัยทำเองทำไม่ได้ก็เลยต้องประสานกับเจ้าหน้าที่องค์กรสวัสดิภาพสัตว์ที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสุนัขโดยตรงเข้ามาดึงตัวน้องออกมาหลังจากที่ฉีดยาสลบเรียบร้อยแล้ว
ครับ อาหลับปุ๋ยเลย
มันเลยนิ่งลงไปกับพื้นแบบนี้เจ้าของรถบอกแบบนี้นะคะว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่มากที่เห็นว่าภาพเราเล่าแป๊บเดียวเนี่ยที่เขาปฏิบัติการทั้งหมดทำเป็นชั่วโมงนะคะ
อืม เออ
กว่าจะเคลื่อนย้ายสุนัขออกมาได้หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็เลยต้องเอาไปดูแลชั่วคราวก่อนแล้วก็ประสานเอาฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาดูต่อไปแล้วก็ดูด้วยว่ามันมีเจ้าของไหมแต่เบื้องต้นเช็คแล้วไม่มีปลอกคอ
อืม อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นสุนัขจรจัดที่หลุดมาจากไหน